สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับก๊อฟอีกแล้วครับผมวันนี้มีรถเข้ามาใหม่สวยๆนะครับผมเป็นตัว HRV นะครับผมคันนี้ได้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ตัว E ไมล์น้อยครับผมไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้นแถมยังได้เป็นรถบ้านมือเดียวอีกนะครับผมใครกำลังมองหารถบ้านสวยๆอยู่ต้องคันนี้เลยครับผมคันนี้นะครับมีการรับประกันให้นะครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีเด็ดขาดครับผมได้รถสวยๆกันไปแน่นอนครับผมเดี๋ยวมาชมด้านหน้าก่อนนะครับผมด้านหน้าคันนี้นะครับก็ได้เป็นหน้าเดิมนะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มี daylight ให้นะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วครับผม เดี๋ยวพาชมต่อๆครับผมกับด้านของล้อนะครับผมล้อคันนี้นะครับได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับผมมาพร้อมกับยาง Bridgestone ปียี่สิบสองดอกยางเหลือใช้งานอีกยาวๆครับผม กระจกนะครับคันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวสวยๆแบบนี้เลยครับผม ไปเดี๋ยวชมด้านในกันครับผม ด้านในคันนี้นะครับผมได้เป็นภายในสีดำสวยสดสะอาดครับผมเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมเบาะฝั่งคนขับเป็นระบบไฟฟ้านะครับใช้งานสะดวกสบายครับผมพวงมาลัยคันนี้นะครับผมสวยๆสดๆแถมมีมัลติฟังก์ชันและก็ตัวโหมดของ Paddle Shift ให้นะครับผมคอนโซลรถคันนี้นะครับสวยสดไม่มีด่างนะครับผมรถแทบไม่ตากแดดไม่อะไรนะครับผม วิทยุคันนี้นะครับได้เป็นวิทยุเดิมนะครับผมมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้ามเกียร์สวยๆแบบนี้เลยครับผมเดี๋ยวพาชมแถวสองกันครับ แถวสองก็เหมือนแถวหนึ่งเลยนะครับผมสวยสดสะอาดนะครับผมเบาะหนังสีดำไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับผม ก่อนที่จะเปิดฝาท้ายกันผมอยากให้ดูช่วงล่างก่อนนะครับผมคันนี้นะครับผมได้เป็นช่วงล่างเดิมนะครับผมไม่มีติดแดงไม่มีติดสนิมนะครับอยู่ในสภาพเดิมๆเลยครับผม เปิดฝาหลังกันครับ เดี๋ยวตัดเอานิดนึง อ่าพอเปิดฝาหลังนะครับผมค่อนข้างสะอาดนะครับเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับผมคันนี้อุปกรณ์ มีครบนะครับผมทั้งยางอะไหล่และอุปกรณ์นะครับผม ยางอะไหล่ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวพาชมสีฝั่งซ้ายรถอีกหนึ่งด้านนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเรื่องราคานะครับผมผมอยากให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับก็ได้เป็นห้องเครื่องสวยๆสดๆแบบนี้เลยครับผมไม่มีดังไม่มีควันไม่มีเยิ้มนะครับผม ลองชมกันดูครับ ก็จบ สำหรับการรีวิวกันไปนะครับผมส่วนใครนะครับที่ยังไม่รู้ราคาอยากจะทราบราคานะครับผมราคาคันนี้นะครับเร้าใจมากครับผมอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผมกล้าพูดเลยว่าถูกระดับต้นๆของในตลาดนะครับผมใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้มีฟรีดาวน์นะครับผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึงเจ็ดสิบสองงวดนะครับผมงวดละ แปดพัน บาทเท่านั้นสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ซอยสวนสยามซอยสิบหกนะครับผมสามารถติดต่อเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหรือไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับผมใครติดอะไรมาลองโทรเข้ามาคุยกันก่อนครับผมแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ